กีฬาชนโค
ดุกดางเพชรพันล้านชนกับโนนามเพชรทักษิณ
เรามอง กีฬา ความ
ดุกดางเพชรพันล้านชนกับโนนามเพชรทักษิณ
ไม่มีผมอนุญาตถูก
ดุกดางเพชรพันล้านกับนี่คือดุกดางเพชรพันล้านหรือว่าดุกดางลูกซิ่งของในเบียร์ห้วยนางนะครับ เขาบอกเป็นว่าชายยอดดีตัวเล็กแต่ยอดยาวกว่านะครับยอดนั้นได้เปรียบกับ แต่ตัวมันจะเล็กกว่าครับนี่คือดุกดางเพชรพันล้าน โนดกับโนนามทักษิณโนนามเพชรทักษิณสี่แปดหรือว่าโนดหัวแดงครับ ของในหยุดจากขนอมครับ ครับจากขนอมกับเป็นโนดนะครับ จากห้วยนางเป็นดุกดางครับคู่นี้เป็นคู่เอกพิเศษชุดประจำวันประจำรอบนะครับ ชิงเสื้อสามารถของคุณชวลิตเจริญพงษ์นายกเทศมนตรี ตำบลที่ว่างเลยครับ
ต่อหัวนะครับ
ดูการกระทำครั้งสุดท้ายนะครับดูการกระทำครั้งสุดท้าย
นี่
เอาแล้วครับต่อหัวต่อเขาแล้วครับสำหรับดุกด้างเพชรพันล้านกับโหนดงามเพชรทักษิณครับสำหรับคู่เอกพิเศษในรายการตรงนี้นะครับ
ถือเป็นคู่เอกครับ ถือเป็นคู่เอกพิเศษครับ คู่เอกพิเศษ คู่เอกพิเศษประจำวัน สีน้ำตาลแดงเป็นโน้ตนะครับ ว่านติดกี้กี้ติดว่านนี่เป็นดุกดางจากจังหวัดตรังครับ
มาดูง่ายๆนะครับ
แดงกับสีน้ำตาลแดงเป็นโน้ตจากนครครับนครกับตรังกับบัวดีนครกับบัวตรังบัวดีนครกับบัวดีตรังนี่
โหนดนี่อยู่ทางด้านซ้ายของจอแล้วครับ
ให้เป็นที่สังเกตว่าหัวตรังยอดจะยาวกว่านะครับ ยอดได้เปรียบครับ ควายโน้ตนครจะต้องหาวิธีการเข้าไปให้ถึงตัวดุกดางให้ได้ <laughs> ต้องลงทุนครับต้องลงทุน
ตรังนี่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ แหม มีมีการคู่มีการส่งเสียงงู แหมยอดของตรังนี่ได้เปรียบกว่านิดหน่อย ตรงนี้เป็นนะครับฝั่งซ้ายนะครับเป็นโหนดงามเพชรทักษิณ
ก็เป็นสีตรงลำตัวนี่จะจางกว่านะครับดูตรงลำตัวครับแฟนๆครับ
อ่าครับจางกว่า
ดูสีตรงลำตัวนั้นจะจางกว่านะครับเพชรทักษิณโอ้โห่แทงเข้าไป
นี
โอ้เข้าร่องหรือเปล่าครับเข้า
แหม
นี
เบ้าตาหรือเปล่าครับ
่
เขาเกี่ยวเขาโอ้แหมจังหวะนี้
นี่
อ่าซีดเลยครับตรงนี้ร้องซีดเลยครับ
นี่
แม่ เจอเขาพี่เขาน้องแล้วครับ
จาก เอส เอ็ม เอส ครับจากจังหวัดชุมพรสวีนะครับบอกว่าสนุกหมาครับการชื่นชมครับเขาบอกว่าปนันครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวหน้าจอเราก็จะมีระบบ เอส เอ็ม เอส ส่งข้อความ
นี
แน่แน่แน่ไถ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 
่จีไป สังครับสังชายาว สังวานติดกี้กี้ติดวานนะครับ
แม่
สีน้ำตาลแดงนั้นนครครับ นครหรือสังสังหรือนคร
แม่
นี่
ฝุ่นตลบเลยครับ นี่ครับนครนครอยู่ทางด้านขวาครับ
นี่
อ่าซ้าย
แต่สายกว่าว่าไอ้รู้แต่วันติดกี้กี้ติดว่านั้นจากหนังกับจากหนัง
สังเกตลำตัวนะครับแฟนๆครับอาจจะสับสนนิดหน่อย
นี่ก็ผมเอาใช้นครนะครับนคร นครเป็นโนด สังเป็นดุกดังที่กำลังพายครับนี่นครพามา นี
ฟังแล้วครับ
่ นี่จีไป
แม่ปลายเขานี่เริ่มมีสีแปลกๆ
พรุ่งนี้ยังมีท้ายต่อทอดอีกหนึ่งวันนะครับรถเข้าใจนะครับพรุ่งนี้ยังมีอีกวัน
มีย่อก็มีย่อมีย่อ
นี
แม่
โอ้ยไม่
่
ย่อ
ย่อหน้าธรรมดาครับสอนสายบัวแล้วหักคอด้วยครับ
แน่
แม่ภาษาปากใต้ก็หักคอไอ้เท่งนะครับอย่างนี้
แม่
บิดหักสะบัดนะครับดูครับกดลงไว้ โอ้โห
แม่โอ้โห
ดูครับเข้าข้างครับ
ลูกฉลาด แม่กดกด
ดูไม่ออกครับของใครเป็นของใคร
นี่
กดทับ
พันพันไปหมดแล้ว
ติดแล้ว
โอ้
ครับ
กลองติดแล้วจับติด
โหติด ติดแล้วครับติด
โอ้โห
นี
แล้วครับ
ช็อตนี้มุมนี้ครับดูค่รับ
จะหลุดหรือไม่หลุดครับ
เข้าข้างด้วยกันทั้งคู่ครับดูครับบิดมามุมนี้สวยมุมนี้สวย
หวดรังครับหวดรังจะหวดนะก็แล้วบอกแล้วว่ายอดมันดีกว่าครับ
เลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
โอ้โหแบบ
หวด
ฝากเลี้ยงไว้ครับทีมกล้องฝากเลี้ยงไว้ครับช็อตนี้ฝากเลี้ยงบิดไปบิดไปบิดไป
นี้เข้ายอดแล้ว
หวดรัง
บิดไปบิดตามบิดตามนี่ครับโคโลอย่างนี้สวยครับ
หวดรังจับได้นะครับหลักหนาวันนี้
หลังโอ้หลุดแล้วครับหลุดแล้วแม่
นี่รุดแล้วนิดแล้วรุดแล้วนี่
หลังจากนครอยู่จะโอ้โหยอดจำได้ใช้ยอดที่ที่เหนือกว่า
นี่
แล้วยอดยาวกว่ายอดถึงก่ว่ายอดถึงก่อน
นี ตั้งจับอีกแล้ว
แม่ ปาไปอย่างเดียวเลยครับ
โอ้
นี่
ดุกด้างเพชรพันล้าน
มุมกล้องนี้ดูแล้วได้อารมณ์ครับดูแล้วไม่เคอะเขินครับ
นี่ จีไป
ไม่ขาดไม่หาย นี่ครับใครว่าแน่ๆเรามาถ่ายวัวชนดูครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับการเลี้ยงตากล้องต้องเป็นมืออาชีพจริงๆครับ
โอ้โห
โอ้
นี
ร่างกายกำลังต้องการครับหัวหน้าต่อครับ
่ ชนวัว ดอทคอม นะครับต้องการข้อมูลความรู้เรื่องวัวชนครับนี่
โอ้โหแหม
อุ้ยกินต้น
นี่โปรแกรมนี่
กินต้นคอครับตรงนี้
แหม
เอาละ
ไอ้โน้ต
เอา
ครับโอ้
พาไป
เอาเอา
โหคุณ
โน้ตพาไป
เอาเอา
ไม่รู้ใคร
โน้ต
เอา
เป็นใครไม่รู้ใครเป็นใครครับ
ได้จังหวะพาไป
ไม่รู้แล้วไปก่อนแล้วด้วย
โน้ตพาไปโน้ตนครพาไป นี่
โอ้โห
พอโน้ตได้จังหวะก็ใส่ไม่ยังเหมือนกัน
แต่ละคู่นี่มันหยดติ๋งจริงๆครับแฟนๆ
นี่อยาก จากตรังนะครับวันติดกี้กี้ติดวันนี้ครับ
โอ้โหคุณตลก
ห้วยนางจังหวัดตรัง มาแล้วสี่นาที
ดังนี้ใช้ยอดใช้เขาเป็นประโยชน์
ถั่วซับยังคายไล่ซ้ายนะครับจากอำเภอชัยยาบอกว่าดูกันไล่คนจากจังหวัดหนองคายดูกันสามสิบคนกาฬสินธุ์ดูกันยี่สิบคนรอยเอ็ดบอกว่าชอบมากาญจนบุรีจากหนองตักนะครับหนองตักนี่อยู่ห้วยยอด แต่ไปอยู่กาญจนบุรีไปทำงานอยู่ครับเชียงใหม่กับดูกันไล่คนจังหวัดแพร่ภาพชัดมาครับ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวทัวร์ประเทศติดเดียวมาครับ
ขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนยอดชาย
ครับขอบคุณ
นั่นแน่
นี่
มากๆเลยครับ <laughs> นี่
อาจารย์เลิฟ
พรุ่งนี้จะวางแผน
ครับ
หายเหนื่อย
นี่
การแผนผักบุ้งครับ
หายเหนื่อยครับอย่างนี้ขอบคุณนะครับแฟนๆครับ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ยังมีได้ต่ออีกวันนะครับดูกันได้ครับพรุ่งนี้ยังมีอีกวัน ต่อโผล่กัน <laughs> ครับผ่านแล้วที่นาทีกว่านะครับ
แต่ละคู่แต่ละคู่นี่สุดยอดจริงๆพะยะค่ะ
นี่ถือว่าเป็นคู่เอกประจำวันนะครับคู่นี้ครับถือว่าเป็นคู่เอกประจำวัน
ครับโวในกันตนาก็มันจริงๆครับ ได้อารมณ์ครับแฟนๆใส่กันฝุ่นตลบครับ
นี่
อย่าลืมครับแน่น
พอๆกับนักการเมืองเดินหาเสียงอยู่ขณะนี้นะครับแฟนๆรองเท้าเฮี้ยนหมดแล้วครับ
นี่
โอ้เปลี่ยนไปหลายคู่แล้ว
นี่
ตลกนะครับดูครับใส่กันสนุกจริงๆครับ
จากสังนะครับตัวดำจากสังพาเดินไปเรื่อย
แน่ทำ
มันเสียยศนครมันเสียยศเสียเปรียบที่ยศ
ทำ ทำใช้ยอดเป็นประโยชน์
แต่นำนักอยู่ที่ควายนคร จังหวัดอะไรนะครับ
อาจจะดูยากนิดนึงครับแฟนๆ
สีน้ำตาลครับสีน้ำตาลแดงขวามือตอนนี้ท่านในจอทีวีกับขวามือ นี่ครับขวามือนี่จากนครนะครับ ตัวตัว
ขวาแป๊บนึงมันก็วนไปซ้ายแล้ว
ตัววันไม่ติดขี้นะครับนครครับตัววันไม่ติดขี้นคร
แหมก้นไม่เลอะครับ กดหนึ่งภาษาถิ่นอาจารย์ประเดิมครับกดสองภาษาภาคกลาง
ครับ ครับ
กดสามเพี้ยนเพี้ยนหน่อยคุณเด่นปากพนันครับ
ครับ พระแล้วห้านาทีครับมาอีกสามสายนะครับจากลำปางกับบอสนุกหมาก นครศรีธรรมราชชอบหมากมาเลเซียครับมาแล้วครับมาเลเซียดูกันสี่สิบคนครับพี่น้องชาวมาเลเซียขอบคุณหมาก
แต่ละ
วันนี้มีมาสามประเทศเลยนะครับจากพม่าจากมาเลเซีย
โอ
แหม
นี้่
ยอย่างนี้เขาเรียกว่าแช่แล้วโชว์ครับ
นี่นี
กด่ไว้กดไว้กดไว้ครับดูครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จากมาเลเซียจากสิงคโปร์จากพม่ากับสามประเทศเลยวันนี้มาครับ
นี่ครับเขาต่อนะครับ ขวามือนั้นเขาต่อนะครับ
นี่ออกอากาศระบบเสียงสามแทร็กได้ไหม
ครับ
<laughs> ย้ายซ้ายย้ายขวาแล้วก็ฟัง center
ครับก็ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ ที่โทรกันเข้ามาครับ รายการวัวชน
โอ้โหดูมุมนี้ครับแฟนๆนี่สู้กัน
จับอีกเลยนะครับ
จานประเดิมใช้เวลาไปกี่นาทีจานครับ
อ่านนี้ อ่านนี้หกนาทีครับ
หกนาทีแล้วนะครับ
นี่สังกยอดมันได้เปรียบมันจับอยู่นั้น นี่ อย่าตกใจนะครับ <laughs> ตัวทุกจับอย่าตกใจ
ตัวที่ไหนที่บรรยายเยอะๆระวังให้ดีครับตัวนั้นจะวิ่งครับแฟนๆตัวไหนทำก็ทำเยอะๆนี่สรุปแล้วตัวนั้นวิ่งตลอดครับ
นี่นี่
ตั้งแต่นั่งบรรยายในห้องแอร์นี่อาจารย์ประเดิมนี่ปลอดภัยขึ้นเยอะ
นี่
เข้าตำราเหมือนกันครับบางทีบางครั้ง รู้มากเสียเยอะค่รับรู้มากเสียเยอะครับแฟนแฟนๆครับ
นี นี่
แม่
มาเลยแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับแม่เหาะได้อีกแล้ว
นี่ตีขึ้นไป
ลูกหล่อโหนสายบัวได้สวยครับ
จาก สังกับนาครกับวัดีสังกับวัดีนาครครับอันนี้ถือว่าเป็นศึกระหว่างจังหวัด ศึกแห่งศักดิ์ศรี <laughs> อีกสักครู่มีคำตอบผ่านแล้วเจ็ดนาทีครับผ่านแล้วเจ็ดนาที
แม่
วันนี้นุกถูกขูบอกไม่ได้ว่ากูได้ไหมนุก ผมดีตั้งเพตั้งแต่กูเล็กจนถึงกูนี้แล้ว
มาที่นี่ขอได้ทุกอย่างครับ แต่ไม่รู้อย่างเดียวว่าตัวไหนชนะครับ
นะอย่าอย่าทำนะ
อยากได้อัศจรรย์อยากทานอะไรพี่หมอพี่หมอตั้มจัดให้หมดครับ
เพราะนายธนามความมึนอยู่กันบางที เพราะนายธนามความมึนอยู่กัน
แต่ถามว่าตัวไหนชนะก็ไม่รู้เหมือนกันครับแฟนๆ
นี่ นายธนามก็ซื้อเครื่องบินแพงอยู่กันกับตัวเครื่องบิน
ด้านขวามือนั้นต่อเขานะครับ
แม่
แปดนาทีครับผ่านแล้วแปดนาที
ยังไม่มีใครเทียบ
วัวนาครกับวัวนาครเป็นวัวต่อเขา ไม่ผิดกติกานะครับการต่อเขานี่ก็ถือว่าถ้าอีกควายหนึ่งยอมเลยตกลงชนด้วยก็โอเคโดยการวัดกันวัดกันกับมีไม้ท่ามันเจ้าของวัวตื้อควายหลาน และกัสน้ำตื้ออันหนึ่งจะต้องถามกันนี่
อ้าว
พาเลย
แหม
จับบิดอีกแล้ว
บิดครับแม่
ติดเพีย
เป็น
โอ้โห
ข้าเดียว
นี่ครับแฟนๆดูช็อตนี้ครับ
ลูกอาชีพของควายตรังนะครับลูกอาชีพของควายตรังจับบิด
แฟนๆที่อยู่หน้าฟาร์มชัยนอกนี่จะเห็นภาพชัดกว่าในสนามด้วยซ้ำนะครับ
นี่นี่
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
นี่จับแล้วจับแล้ว
โอ้โห
จับแล้วครับลูกนี้
ท่านรองเนี่ยได้เฮอีกแล้วอีกคู่หนึ่งครับแฟนๆ
จับแล้ว
เอาอีกแล้วครับ อาถรรพ์จริงๆครับ
หลุดหรือไม่หลุดครับจะหลุดหรือไม่หลุดครับ อ้าวสั่งพาไปแล้วครับสั่งพาไปแล้วครับนครแล้วครับ
ลูก ลูกหักคอครับลูกหักคอครับลูกหักคอ
หักคอแล้วครับลูกนี้หักคอหักวงในไอยรา
ท่านรองมีโอกาสได้เป็นผู้กำกับอีกแล้วครับท่านครับ
รอง
ท่านครับมาอีกแล้วครับท่านมาอีกแล้วครับท่านดูสิครับ
รองครับรอง
หนีออกหรือเปล่าครับหนีไม่ออกต้องถอยครับ
หนีไม่
รองกติตา
ถอยไม่ออกก็ลำบากดูครับโอ้ยคาไว้เลยครับ
นี่
เบ้าตาเข้าหรือเปล่าครับเอาแล้วครับยุ่งแล้วครับอย่างนี้ครับ โอ้โห
เจ็บ
ชนกำแพงแล้ว
โน้ตเจ็บครับ
ไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวครับ
จะหลุดไม่หลุดครับ
พาเที่ยวพาทัวร์เมืองนครแล้วครับ ไปไหว้พระธาตุครับไปไหว้พระธาตุไปปากพนังบ้านคุณเดียนแล้วครับ
ลงเรือแล้ว
โน้ตโดนเยอะครับโน้ตโดนเยอะ
โอ้โหไปหรือเปล่าครับ
ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับ
เจ็บครับเจ็บ
เรียบร้อยครับโอ้โห
ไม่เอาแล้วครับ
ถ้าเป็นฟุตบอลมาทีมก็ต้องว่าโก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 
นะครับ คุณผู้ชมอาจจะ
โอ้โหดูสิครับ
คุณผู้ชมอาจจะสังเกตนะครับบริเวณตอนเข้าเบ้าตาเมื่อกี้นะว่าอาจจะดูเสียวนิดหนึ่งแต่ว่าระบบการยืดหยุ่นนะครับของเปลือกตาของหนังวัวนะครับก็สามารถที่จะ
ควายโน้ตยอมแล้วควายโน้ตยอมแล้ว
โอ้โหดูสิครับแม่
ยอมยอม
แฟนๆสะใจครับ
โอ้โหดูดู
เป็นท่านรองอยู่ตั้งนานครับ
นั่นนั่นนั่น
จากหลังครับจากหลังนี่
อ้าวอ้าวทำได้ทำได้
นี่ นี่
สะใจครับโอ้ แกลืมไปว่าแกเป็นหุ่นหมี
สะใจ
นี่
ควายครับแม่ดูลุงห้อยครับแกสะใจครับนี่ครับนี่คือความผูกพันนะครับเขาทุ่มเทเขาเลี้ยงมาเขาฝึกซ้อมมาครับโอ้ดูครับดีใจกันยกใหญ่ครับ
ยอดดีครับได้ว่ายอดดีกว่าครับได้ว่ายอดดีกว่า
แม
จับ่ ไล่ไล่ครั้ง
สะใจครับยอมเสียเสื้อตัวหนึ่งเลยครับ โอ้โหดูครับไปดูภาพช้าก่อนครับไฮไลท์สนุกครับดูครับขาขัดกันเองครับ
สิบ สิบนาทีครับสิบนาทีอาศัยดียอดได้ดีกว่ากับยอดยาวกว่ากับชนะครับ
หนีวิ่งหนีเลยครับ นี่ครับช็อตนี้ไปเลยครับ
ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นกับดวงตานะครับ
สิบเอ็ดนาทีครับสิบเอ็ดนาทีสิบนาทีสิบเอ็ดนาที
ไม่ได้มีบาดแผลเกิดขึ้นเลยครับแต่ว่าชนะนะครับคนไทยหัวใจเกษตร นี่ครับขออนุญาตพักดื่มน้ำอีกครั้งนึงครับยังพอมีเวลาเหลือมาตามความมันกันคู่ต่อไปครับระหว่าง
ครับก็ชนะครับชนะครับชนะ รับเสื้อผ้ามาด้วยนะครับคนนี้รับเสื้อผ้ามาด้วยครับ
เหล็กเดียวนี่นี่นี่ลูกลูกนางเป็นพันล้านนั่นนะ มองกล้องตรงนู้นพี่ตัวตัวไกล
หรอ หรอ